เอามา
มันจะไม่เครียดเหมือนเดิมใช่ไหมพี่
ไม่เครียดครับผม เป็นคนอันนี้คนไทยสร้างเองเลย
คนไทยสร้างผมว่าจะไม่เครียด
นี่เขาบอกว่า มันเป็นบ้านร้างที่สร้างมาปี1970มีรายงานว่าสมาชิกในครอบครัวฆ่าตัวตายแบบไม่มีเหตุผล
อูชี่ เอ้า กดอะไรอะกดประตูปะเอา
ครับผม เราเข้ามาอยู่ในบ้านแล้วนะ
Point and click เหรอ
ใช่ครับผม
เออ
แต่ไม่เครียดแน่นอน มันไม่
จริงเนี่ยเปล่า
จริงเหรอ นี่มาแล้วแม่ดำแม่เป็นคนแอฟริกา
อุ้ย
อย่าเล่นมุกเลสิกดิ
แม่เป็นคนแอฟริกา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แม่เป็นเมียพ่อ
เออก็ถูก เออต่อ
ผมกด
เมื่อกี้ห่ำใครหล่น
นี่ไงลูกบอลปะ
เอ้ย มองหล่น
อุ้ย
นี่ได้
อะไรอ่ะ
นี่อีกแล้ว
อืม
มุกเดิมๆครับวิ่งวิ่งผ่านจออ่ะ
อย่างนี้อีกแล้วอุ้ย เอามือสั่นเป็นไร
อุ้ยตาย โอ้ยจอแตก
ว้าว
อุ้ยแตก
เออ
น้ำแตกกระจาย
แตก
แล้วมัน
ทุเรศว่ะ
แปลกแปลกก็คือแบบทำไมมันต้องเล็งที่หัวไอเด็กคนนี้วะ
หมั่นไส้เด็กกระโปรง
อ่ะอืม
หมันไส้เหรอ
เออเหมือนไส้เหมือนไส้
กดอะไรไม่ได้แล้วอ่ะ
เอ้ยยังไงเด็กกระโปรงคนเมื่อกี้
อ๋อ หรือจริงๆแล้วที่มันเล็กเมื่อกี้ก็คือหัวขาด
อ๋อ มัน
เออว่ะเป็นไปได้
โอ้ย
เพราะว่าไอ้
เป็นไปได้
มันในนี่หรือเปล่ามันโยนลูกบอล
อุ้ย
อุ้ยตกใจจังเลย
เอ้ยหัวด้วย
เมื่อกี้อะไรนะตกใจจังเลย
เด็กมันปา
เหมือนภาพจริงเลยเหมือนภาพจริงเลยเมื่อกี้
เด็ก
จริง อาจจะเป็นเพราะว่าเด็กมันไอเนี่ยปาลูกบอลมาเข้ากระจกเจ้าของบ้านโกรธก็เลยตัดคอทิ้งแม่งเลย
อืม
Happy birthday อะไรอ่ะ อืม นี่
เขาบอกว่า
รักแม่นะ
เนี่ย love you เนี่ยอะไรเนี่ย Happy Birthday เรารู้ว่าคุณกำลังป่วยแต่เราแน่ใจว่าอีกไม่นานคุณแม่จะหายแล้วก็ love you รักนะ แม่ป่วย
โอ้ แม่ปวดเอายังไงต่อ
ตอนนี้คุณหลอนเสียงไอมากกว่า
ยา
ในสตรีมอีก
ยาพิษ
เวก
poison
ยาพิษ
ยาพิษ
ไอมันวางยาแม่
แม่ แม่กินยาพิษ
อยากรู้
ยาพิษไงต่อ
อืม I love
I love you too
kid I will not leave you I promise I promise แม่ก็รักหนูเหมือนกันนะลูกแม่ถึงจะไม่ทิ้งหนูไปไหนยาจ้าสัญญาจ้า
อืม อันนี้ข้อความแม่แหละ ลายมือแม่
ผม
ลายมือหมอมากเลยลูก
แปลที่ดูสดใสมากเลยไอ้เหี้ย
สัญญาจ้าสัญญา
แม่จะเพิ่งมาแม่จะเพิ่งมา
จะอาบน้ำแล้ว
อาบเลือดเลยลูก กดอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
ดูแม่อาบน้ำไม่ดีนะเว้ย
เออแม่เขาโผล่มาหรือเปล่า
กดประตูอ่ะนี่สวัสดี เออ
เอ้า
ฮะ
โน้ตหาย
หายหมดเลย
กระดาษผ่า
แม่ไม่รักหนูแล้วเหรอ
ปิดตารออ๋อ
อุ๊ย
อุ้ยมือ
มือลูบหน้าฉันทำไมคะ
ก็ดูมีมิติกว่าไอ้เกมนั้นนะ
ก็จริง
มีตาผูกคอตาย
ไม่อยากให้ไอ้ชมพู่ได้เห็นเกมเพี้ยนั่นน่ะไอ้เหี้ยโคตร
แต่ลองดู เกมโคตรเชียร์ อะไรปฏิทินอย่าง
เกมแบบ เกมที่แบบจะสามารถผูกคอมึงตายได้อะแบบเวลามึงเล่น
จริง
เพราะเครียดเกิน
วันที่เท่าไหร่นะปฏิทิน
กดอะไรไม่ได้เลยแล้วก็เสียงอะไรไม่รู้ มันคือเสียงอะไรผมก็ไม่แน่ใจ
ไม่เห็นได้ยินอะไรเลยเด็กอะ
อุ๊ย
ตุ๊กตาที่เลอะเลือด
อืม
อ่าฮะ
สตรีม
ตุ๊กตาน่ากลัวมาก
อียอมเปิดเสียง
โอ้ย
นี่
สตรีม
คุณแม่เป็นอีโมตอน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อีโม
อันนี้ <laughs> อีโม
เอ้ยเอ้ย
ตายละ
ผีผีผ่าน
วันที่ห้า
อะไร
วันที่
รัก รักษามะเร็ง วันที่ห้า
ต้องไปทำครีมวันนี้
โอ้ หรือจริงๆอันนี้คือ คุณลูก
แม่อาจเป็นมะเร็งมั้งไม่รู้อะในเพราะใน
อ้าว
อืม
อันนี้แม่เหรอเนี่ย
อุ้ยนี่
ไม่น่าใช่อันนี้เป็น
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่เหรอเอ้ยใช่ใช่เหรอ
อันนี้ มันเป็นอันเนี้ยนางสาวมาเรียเซนจูรี่น่าจะเป็นบัตรนักเรียนอะนักศึกษา เนี่ยบอกว่าอะไรเนี่ยโรงเรียนมาร์ตินสกอตอะไรไม่รู้เนี่ย
ไอ้เจ้าของตุ๊กตา
ลูกสาว ลูกสาวเปล่า
เออจะเป็นลูกสาว ลูกสาวเจ้าของตุ๊กตา
โอ้โหแล้วแขวนคออย่างนี้
ฆ่าตัวตายอ่ะ
อยากทำชิงช้าให้ตุ๊กตา
ก็กากเกิน นี่ไงฆ่าตัวตายจริงด้วยทำไมอ่ะ
ทำไมอะทำไมฆ่าตัวตายอ่ะไม่ต้องอันนี้สงสัยอันหนึ่งทำไมต้องฆ่าตัวตายทั้งบ้านทั้งๆที่แม่เป็นมะเร็ง
เดี๋ยว
น่าจะป่วยทางจิตกันทั้งบ้านน่ะ
บ้าน
รีบวิ่งดูเรื่องก่อนเผื่อมันมีใครเป็นอะไรใครขึ้นมา
ห้อง
พ่อไม่เก็บความสะอาดห้องเลยอ่ะพ่อโคตรสกปรกอ่ะ
โอ้พ่อสงสัยจัดเลย
พ่อมันหน้าตาเหมือนฮิตเลอร์
สกปรกเหมือน
เออ
สกปรกเหมือนกูแต่ก่อนเลยเฮีย
บ้านมันโทรมขนาดนี้
ไอ้วิทยุมันก็ใช้งานได้นะแต่สัญญาณมันไม่มีอย่างนี้เดาได้ไม่ยากเลย
พ่อตากอกไปกอกมาเว้ย
พ่อตาเหล่
อารมณ์เหมือนเอ็กแอปอะให้หน้ามันขยับแล้วก็แบบ <laughs> อะไรสักอย่าง
พ่อตายขี้เกียจ
พ่อเป็นเรื่องตาขี้เกียจ
กดอะไรไม่ได้แล้วตอนนี้
อุ้ย พ่อขยับได้อุ้ย นั้นมีศพพ่อหรือเปล่า
ปลดล็อกลูก
ใช่
Sorry and goodbye
ที่รัก
ที่รัก
ดีใจที่มีเป็นไอ้นี่เหรอภรรยาผมรักผมจะรักตลอดไป โอ้ย
รักนะจุ๊บจุ๊บ
อืม อืม
เป็นคุณพ่อไม่คริสเลยเหรอครับเนี่ย
เขาบอกรักเมียเขาเขาก็ไม่อะไรอุ้ยพ่อฆ่าตัวตายเดี๋ยวเนี่ย
โอ้
เอาเว้ยได้ปืนแล้วเว้ยยิงผีใช่ไหม รีโฮเวอร์
ไปยิงพ่อดู อืมพ่อ
อุ้ย
โอ้โหใกล้จอเกินแทบเห็นหน้าแล้วน่ะ
มองลงมองอะไรอ่ะ อ้าวตาย
พ่อร้องไห้
พ่อ
กูโกนเลย
เหมือนเมคอัพ อุ้ยพ่อฆ่าตัวตาย
แปะ
ยิงตัวตายมั้ง
เมคอัพ
เออ
เมคอัพโจโจซิวะ
เฮ้ย
ใช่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 
โอ้ยไม่ชอบห้องโถงเลยมึงต้องมีไว้ทำไมวะเนี่ย
ห้องโถงของบ้านมันน่าเกลียดน่ากลัวที่สุดแล้วอะ
บอกเลยถ้าแบบที่ไหนแบบเนี่ยมีแบบเนี้ยโอ้โหมืดมืดดึกดึกๆนะ
จำได้เลยว่าตอนอยู่โรงเรียนอ่ะมันเป็นห้องโถงแบบเนี้ยโคตรน่ากลัวเลย
เออทางยาวแล้วไม่มืดจัดอะ
ตอนกูจะให้รอ
กระดาษกระดาษอะไร
I'm sorry to God for what I have done.
เออ family
ไอ้เหี้ยคิดว่าเสียงภาคไอ้สัส
so
โอ้ยไอ้สัตว์
the only thing to do to stay together with them forever ก็คือใครสักคนอะในครอบครัวฆ่าทั้งครอบครัวแล้วก็ ฆ่าตัวตายจะได้อยู่ด้วยกันต่อไปอีพ่อ
พ่อ กู รู้สึกว่าพ่อเป็นคนฆ่า พ่อเป็นคนฆ่าแน่
น่าจะใช่
ขอโทษต่อพระเจ้า
เสียงไมจีอ่ะ ชมพู่เสียงไมจี
ๆฮะ
ไม่ไอ้
เสียงไมกูนี่แหละ
ไม่ใช่ไม่กู
ไมกูไมกู ไมกู
อ๋อเหรอ
อันนี้
แต่
ใช่
แล้วคือผมอันนี้ไม่รู้นะว่าลายมือใครเพราะว่ามันเป็นแบบเครื่องพิมพ์ใช่ไหมล่ะพิมพ์ออกมา
โอเค ใช่
มันไม่ให้รู้เลยว่าคือลายมือใคร เอ้ยกดอะไรไม่ได้นอกจากไฟกดเล่นแม่งเลย
นี่ไงนี่ไง้
อุ ย
หาแล้วหาแล้ว
เกลียด เกลียด
แต่
อุ้ย
ยัง
เกลียดแบบว่านะ
คือรูปหน้าไม่หายรู้สึกเกย์มาก
กดอะไรไม่ได้นอกจากกระดาษ
เอ้า อุ้ยทรงนี้พ่อก่อนเนี่ย
เออ
เอาอีผีนี่ใคร
แม่อันนี้แม่
เกมมันจะสื่ออะไรกับผมเนี่ยอย่าบอกนะว่า
You kill my family. You kill my family.
โอ้ อุ้ยน่ากลัว ก็น่ากลัวอยู่นะ
สุดท้ายนี้เขาก็บอกว่านี่ไม่ใช่เรื่องจริงภาพทุกอย่างประกอบขึ้น แล้วบทสรุปก็คือ แม่เป็นมะเร็ง แม่มันจะตายแต่แม่ก็ไม่อยากจากทุกคนไปสุดท้ายแม่ก็เลยแบบคลั่งฆ่าทุกคนเพื่อที่จะอยู่ด้วยกันตลอดไป
อ้าว
ท้ายก็เป็นผีเฝ้าอยู่ในบ้านไม่ผุดไปเกิด
แม่ เพราะว่าฆ่าคนอื่น นิสัยเสีย
แม่เป็นมะเร็งแทบคือทุกคนเขาก็ให้กำลังใจแม่นะให้กำลังใจดูจากกระดาษใน ห้องน้ำใช่ไหม ที่พูดถึงแม่นี่ว่าแบบเราเชื่อว่าแม่จะหายในเร็วๆนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
นะ
อืม
เออทุกคนให้กำลังใจจัดเลยแต่สุดท้ายแล้วแม่ก็ นั่นแหละตามนั้น
เหมือนแม่พอเป็นมะเร็งอ่ะเป็นมะเร็งรู้สึกว่าเหมือนเขาจะเครียดด้วยเครียดสะสมแล้วก็กลายเป็นไอ้นี่หรือเปล่า เออ
ผิดอ่ะ
นี่นักสืบตัวจริง
นักสืบเครียดอะไรใครใครก็ดูออกไอ้สัตว์
บทสรุปมาแล้ว ก็เขาก็จะบอกรายละเอียดทั้งหมดเลยอันนี้เราบอกไปแล้วสุดท้ายนี้ก็จะบอกว่าห้องแรกก็คือลูกอ่ะน่าจะโดนตัดคอ ส่วนแม่เนี่ยก็กินยาพิษ แล้วห้องที่สามเป็นห้องครัวใช่ไหมไอห้องที่ว่าลูกมันโดนแขวนคอ
อืม
น่าจะใช่
แม่มันจับลูกแขวนคอห้องสี่ก็แม่เอาปืนยิงพ่อ
อ๋อลายมือเมื่อกี้อ่ะ ลายมือแม่เว้ย ลายมือลายมือจะอ่านไม่ค่อยออกอ่ะ ลายมือแม่
ครับ
แน่
ก็จบกันไปแล้วนะครับ
อืม
ๆอืม
จบเร็ว
แฮ่
มากๆไม่เครียดเท่าอีกเกมหนึ่งก็ดีเหมือนกัน
เออก็ดีใจ
มันไม่ให้
มาเอาไป
ต่อไปนี้ใช่ไหม
ฮะ แจ
ใช่
เออจริงๆอะภาคสามมีนะแต่มันไม่ได้อยู่ในนี้อะดิ
แล้วเดี๋ยว
มันอยู่ไหนอะ
ไปเล่นแมทจริงกันปะ
มันอยู่ในแฟลชแต่แฟลชเดี๋ยวนี้มันรันไม่ค่อยได้แล้วไง